ทีนี้ก็มาถึงคำว่า กุละทูสโก กุละทูสโกสกะหรือกุลทูสก เป็นภาษาพระวินัย แต่จะไปใช้ทั่วไปก็ได้ ที่มีใช้อยู่ตามธรรมดาหมายถึงภิกษุเลวภิกษุประพฤติชั่ว เรียกว่ากุลทูสกะ กุลทูสกะคำนี้แปลว่า ผู้ประทุษร้ายสกุล เป็นผู้ทำให้สกุลนั้นๆเสื่อมไปจากคุณธรรมที่เขาควรจะได้ ระบุถึงภิกษุ ป้อยอสอพลอปอปั้น ให้ความเข้าใจผิด แก่ ฆราวาสในสกุลนั้นๆ จนสกุลนั้นๆเสื่อม จากคุณธรรมที่ถูกต้องที่ควรจะได้ ภิกษุที่ทำอย่างนั้นเรียกว่ากุลทูสกะ ประทุษร้ายต่อสกุลแม้ที่เป็นผู้อุปถากของตนเอง ให้วินาศฉิบหายไป จากคุณธรรมที่ควรจะได้ นั่นเป็นเรื่องที่ฆราวาสจะต้องรู้ไว้ จะต้องเข้าใจไว้ อย่าให้ภิกษุ ที่เป็นอันธพาล เข้าไปทำลายหรือทำร้าย คุณธรรมหรือความดีหรือบุญกุศล ที่ตนควรจะได้อันแท้จริงได้ คือไปชักชวนแต่ในเรื่องของ เรื่องผิดๆเรื่องเห็นแก่ตัวเรื่องประโยชน์ของตัว นี่เป็นเรื่องที่ได้มี แพร่หลาย จนมาอยู่ในเรื่องราวในพระวินัย แล้วทรงปรับ อาบัติมากถึง สังฆาทิเศษ แก่ภิกษุผู้ถูกประท้วงต้านทาน โดยสงฆ์ถึง3 ครั้งแล้วไม่ยอมละ ที่ว่าจะพูดกันอย่างภาษาไทย ธรรมดาสามัญ ไม่เกี่ยวกับพระวินัย คำว่ากูลทูสกก็หมายความว่า คนที่เข้าไปถึงไหนฉิบหายถึงนั่น เข้าไปถึงไหนฉิบหายถึงนั่นนั่นแหละคือคนที่เรียกว่ากุลทูสกะ